ยินดีต้อนรับสู่สวนลุงปีติครับ วันนี้มีความงดงามของเด็กๆมาฝาก โอ้โห ได้ยินเสียงลุงแล้วรู้สึกสดใสสดชื่นใช่ไหม คืออย่างนี้ ต้นนี้คือต้น Boswellia Boswellia popoviana x Boswellia nana ซึ่งเป็นกำยาน เป็นไม้ยางหอมที่เป็นลูกผสมระหว่าง Boswellia popoviana กับ Boswellia nana ซึ่งเป็น nana ก็คือ Boswellia แคระเป็นกำยานแคระนะครับ เดี๋ยวลุงขอแก้ตัวนี้ก่อนแป๊บหนึ่งพอดีเพิ่งมาเจอ เมื่อวานนี้ลมแรงมาก ลมแรงมากก็กะว่าจะถ่ายคลิปให้ดูตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะครับ แต่ว่า ด้วยความที่มันเหมือนฝนจะตกนะครับ แล้วก็ลมแรงเดี๋ยวแกะตัวนี้ออกนิดนึงให้มันฉุอวดความงดงามก่อนนะ โอเค นี่นะครับ Boswellia popoviana x nana นะ นี่คือลักษณะดอกของเขา มันไม่ใช่เป็นแค่ดอกเดียวที่แบบว่า เอ้ยลงมาโชว์กันแค่นี้อะไรประมาณนี้ไม่ใช่นะครับ มันมีดอกเยอะมากเลย แต่เขาบอกว่าวิธีการผสมดอกเพื่อให้ได้ผลก็คือเขี่ยดอกของอีกดอกหนึ่งไปใส่อีกดอกหนึ่งอะไรเงี้ย ลุงไม่ทำปล่อยให้เด็กๆเขาอยู่แบบธรรมชาติของเขา เพราะเราบอกว่าเราจะไม่รบกวน เราจะไม่ทำอะไรเขานะครับ <coughs> นี่คือ Boswellia ที่มียางหอม เป็นกลิ่นหอมแบบลูกผสม นะฮะ เป็นกลิ่นหอมลูกผสม ก็มีกลิ่นของนานา ซึ่ง หลายๆคนก็คงไม่คุ้นเคยกับ Boswellia nana เท่าไหร่ แล้วก็ กลิ่นกำยานเท่าไหร่นัก ก็จะถามว่าหอมแบบไหนไอ้ยะ <laughs> มันเป็นการตอบที่ยากมาก ถ้าถามว่าหอมแบบไหนเนี่ยนะครับ ลุงจะบอกว่ามันตอบยากมาก มันค่อนข้างที่จะอธิบายยาก <laughs> ใช้คำพูดของมาร์คซักเกอร์เบิร์กเลยนะครับ ว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นคำพูดที่ค่อนข้างอธิบายยากมากนะครับ ว่าหอมแบบไหน คือลุงเคยเจาะนะ นี่คือแผลเก่าที่เราเจาะกันครั้งก่อน แล้วก็ มียางออกมา แล้วก็การสร้างแผล การสมานแผลกลับเข้าไปนะครับ นี่คือลักษณะของเขา คราวนี้ ตัวนี้ลุงไม่อยากเจาะเท่าไหร่ ลุงมองว่าต้นนี้ที่มันอยู่เนี่ยมันอยู่ในกระถางเนี่ยนานมากเลย เดี๋ยววันไหนว่างๆลุงอาจจะชวนทุกคน ยกกระถางลงดินกันเลยดีกว่า อะไรประมาณนี้นะ เรามาดูกันว่า ลักษณะดอกมันเป็นอย่างไรบ้างนะนี่คือดอกตูมนะครับตูมเล็กๆนี่นะคะคือการเริ่มนะการเริ่มออกดอกของเขานะตั้งแต่ดอกตูมจนดอกอย่างนี้ก็คือใกล้แล้วนะ แล้วมาดอกนี้แล้วมาชุดนี้นะเป็นพวงออกมาอย่างนี้นะครับ นี่คือใกล้จะบาน ใกล้จะบานโอเค ออกเสียงไม่ได้นี่คือลักษณะช่อของเขา ช่อของเขาซึ่งออกเป็นหลายช่อเป็นพวงเป็นพวงเป็นพวงออกมาจากกิ่ง ซึ่งล็อตนี้ไม่ใช่ล็อตแรกนะครับเพราะว่า เขาได้ออกดอกแล้ว ก็เหี่ยวไปแล้ว หลายๆช่อหลายๆพวงนะครับนี่ตอนแรกลุงคิดว่ามันจะมีเม็ดแต่มันไม่มีนะครับก็คือดูแล้วมันไม่มี ฮะเนี่ยเราชวนกันมาดูว่ากำยาน หรือ frankincense ลูกผสมอ่ะ มันเป็นแบบนี้นะครับนี่คือลักษณะของใบ ที่มันออกดอกแล้วนะช่อนี้ยอดนี้ออกดอกแล้วก็คือลักษณะใบของ Boswellia popoviana ผสมกับ Boswellia nana นะครับ นานานี่จะเป็น กำยานแคระเดี๋ยววันหลังลุงจะเล่าเรื่อง Boswellia nana ให้ฟังอีกทีหนึ่งลุงเคยเล่าไปแล้วแล้วทำคลิปไปแล้วแต่ว่า หลายๆคนอาจจะลืมนะยังไม่ได้ชมกันคือใบจะใหญ่และมันแบบนี้นะครับนี่คือลักษณะที่กำลังจะออกดอกใหม่ นะครับออกตูมมาเนี่ยนะครับอยู่ข้างในนะนี่คือดอกของเขา นี่คือตูมดอกของเขามันกำลังออกใหม่ รู้มาว่าต้นนี้มีปัญหาอะไรบางอย่างซึ่งต้องการการบำรุงรักษาอย่างเร็วไว แต่ หลายๆคนอาจจะสังเกตเห็นอะไรบางอย่างในกล้องนะ ฮะนี่คือกิ่งอีกกิ่งหนึ่งนะครับ นี่คือกิ่งของอีกกิ่งหนึ่งซึ่งเป็นกิ่งของ Boswellia and then นี่คือ Boswellia socotrana นะครับนี่คือใบของ Boswellia socotrana เป็น Black Frankincense ซึ่งมีลักษณะใบดำ นะฮะแล้วโตมาอาจจะใบเขียวหรืออะไรก็แล้วแต่แต่แล้วแต่ลักษณะของต้นนั้นๆนะครับเพราะว่าเป็นไม้เพาะเมล็ดมันสามารถกลายได้ หลายแบบอันนี้คือลักษณะของ Boswellia socotrana นะครับจะมีฟอร์มใบเขียวกับใบดำซึ่งบางต้นน่ะใบมันจะเขียวมาตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยแต่คราวนี้ต้นนี้ใบมันดำมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็มันจะเริ่มเขียวในอนาคตอันนี้เราก็ น่าจะเป็นไปได้ต้องคอยดูเพราะลุงก็ลืมไปแล้วว่าต้นนี้มันมาเกิดอยู่ตรงนี้ได้ยังไง เขามาจอยอยู่กับ ต้น Boswellia popoviana นี่ได้อย่างไรนะ ต้นนี้ท่านมาอย่างไรโอเคนะครับนี่คือต้นใหญ่มากสูงประมาณ2 เมตรกว่า อนาคตลุงคงต้องตอน อยู่ร่วมกัน กับ Boswellia dioscoridis นะ อันนี้คือกำยานหวานคือ Sweet Frankincense อีกตัวหนึ่ง ซึ่งยางหอมแล้วก็ รสชาติของยางก็จะหวานนะ แต่ตัวนี้อุบอิบอุบอิบตามุตามินะตามุตามินะ ลุงลืมชื่อไปแล้วว่าจริงๆแล้วตัวนี้คืออะไรแต่ที่แน่ๆก็คือ Boswellia sacra ลูกผสม น่าจะผสมกับ Neglecta หรือเปล่าหรือผสมกับตัวใดอันนี้ลุงไม่แน่ใจจริงๆลุงไม่แน่ใจจริงๆ เพราะว่าป้ายหายไป น่าจะได้มาจากไหน ท่านไหนที่เคย ปฏิสัมพันธ์กับลุงแล้วลุงขอมาปลูกเนี่ยลุงขอแบ่งมาปลูกเนี่ยช่วยแนะนำด้วยนะ ว่าบอสเวเลียตัวนี้คือบอสเวเลียชื่ออะไร ป้ายหายนะครับพี่หนึ่งครับพี่หนึ่ง กระซิบเบาๆพี่หนึ่งครับ พี่หนึ่งน่าจะรู้ดีว่าต้นนี้คืออะไรนะโอเคนะครับ นี่ครับใบมันจะออกอย่างนี้นะบอสเวเลียนะครับ โอเคเรามาดูกันชัดๆว่าดอกของ ปาโปเวียนากับ เนี่ยมันจะลักษณะเป็นอย่างไรนะนี่คือลักษณะต้นของเขา คือต้นใหญ่ จริงๆลุงว่ามันมีปัญหาอะไรบางอย่างเพราะมันสลัดใบทิ้งอยู่ตลอด น่าจะติดเชื้อราหรืออะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวลุงจะต้องจัดการกับมัน นะครับนี่นะครับคือ สดใสสดสวยมากเลยนะสดสีสัตยธรรมเลยนะ เนี่ยครับ Boswellia นะ นี่ครับนี่คือดอกของ Boswellia popoviana x nana ทำความเข้าใจและทำความรู้จักกันมันเป็นกลิ่นลูกผสมของกำยานนะครับกำยาน ที่สวนลุงมันจะมีต้นเดียวนี่แหละที่โอ้ยเชิดหน้าชูตามากขยันออกดอก แล้วก็มีอีกต้นหนึ่งอยู่ข้างในนะครับเป็นลูกของต้นนี้แหละซึ่งตอนมาจากน่าจะเป็นกิ่งนี้หรือกิ่งไหนสักกิ่งหนึ่งแต่ว่ามันก็รอดแล้วก็อีกกิ่งหนึ่งคือตายไปแล้วไปฟอกเง็กเซียนเหลือต้นนี้นะครับอันนี้ได้มาจากพี่คมนะครับพี่คมสุดหล่อ นะครับต้นนี้ได้มาจากพี่คมสุดหล่อ ถ้าได้ยินเสียงนี้แล้วก็คงจะเข้าใจว่าอ๋อต้นนี้ที่ฉันแบกขึ้นรถกระบะมาสด้าไปเพื่อเอาไปให้อีลุงปีติที่บ้านนะ จำได้นะครับขอบคุณมากๆครับพี่คม นี่ครับคือต้นของบอสวาเลีย ซึ่งมันก็จะลักษณะอย่างเงี้ยก็คือมันต้นมันก็จะพอๆกันนะกับ ซาก้าตัวนั้นแล้วก็ไดโอสโคไลดิสนี่มันก็แบบ ปลูกแบบเนี้ยต้องใช้หัวน้ำหยดทิ้งไว้ นะครับ อันนี้นะครับคือดอกของเขา นี่ดูให้เต็มๆนะครับ นี่นะครับ โอเค ตกค่ำลมแรงเฮ้ยตกค่ำลมตกค่ำแรงแล้ว ต้องไปหาอาหารเย็นกันแล้ว เดี๋ยวลุงต้องขอตัวก่อนนะครับ เดี๋ยววันหลังลุงจะพามาชมกันใหม่ ถ้าใครสนใจข้องใจ หรืออยากจะเห็นอะไรตรงไหนชัดๆ หรือภาพที่ดอกสวยๆ ยินดีทักทายเข้ามาแล้วบอกลุงว่าสนใจอะไรบ้างและขอคำแนะนำตัวไหนบ้าง หรือสิ่งไหนที่ลุงพูดผิดพลาดไป หรือก้าวล่วงไปก็ต้องขออภัยด้วย ขอบคุณมากๆที่ติดตามกับ Boswellia popoviana x Boswellia nana นะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ